สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกเรื่องราวของสัตว์ในตำนานที่น่าสนใจมากๆตัวหนึ่ง นั่นก็คืออสูรปักษาจากป่าหิมพานต์ครับ
สวัสดีค่ะ ก็น่าสนใจจริง ๆ ค่ะสำหรับอสูรปักษา
ใช่ครับ ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ย เราอ้างอิงมาจากบทความที่วิเคราะห์ไว้ค่อนข้างละเอียดเลยนะครับ ชื่อเรื่องประมาณว่า อสูรปักษา สัตว์ในตำนานครึ่งอสูรครึ่งปักษีแห่งป่าหิมพานต์
อืมหืม ค่ะ
เป้าหมายเราก็คืออยากจะทำความเข้าใจลักษณะแล้วก็เอ่อความสำคัญของสัตว์ชนิดนี้ให้มากขึ้นกันครับ
ได้เลยค่ะ
งั้นเริ่มกันที่รูปลักษณ์ก่อนเลยนะครับ คือตามข้อมูลที่เรามีเนี่ย อสูรปักษาเป็นสัตว์หิมพานต์แบบผสม
ค่ะ
คือร่างกายท่อนบนเนี่ยจะเป็นอสูรหรือยักษ์ ดูแบบแข็งแกร่งน่าเกรงขามเลย
อืม ค่ะ ดูดุหน่อย
ใช่ครับ ส่วนครึ่งท่อนล่างลงมาเนี่ยเป็นนก
อ๋อนก
แต่แต่ที่น่าสนใจคือบางตำราที่บทความนี้เขาอ้างถึงอะครับ บอกว่าเป็นไก่ก็มี
อ้าวเหรอคะไก่ อันนี้น่าสนใจนะคะ การผสมผสานแบบนี้เนี่ย คือมันแสดงถึงจินตนาการที่แบบว่าสุดยอดจริง ๆ นะคะ การเอาความดุดัน พละกำลังของอสูรมารวมกับเอ่อความสามารถในการบินหรือลักษณะของสัตว์ปีกเนี่ย
ครับผม
บทความที่เราดูกันอยู่เนี่ยเขาก็ชี้ว่ามันเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของการรวมพลังอำนาจที่ดูอาจจะขัดแย้งกันนิดๆนะคะ คือพลังของดินจากความเป็นอสูรหรือแม้แต่ไก่ที่อาจจะได้ไม่ได้เน้นบินสูงนัก
อ๋อครับ
กับพลังของฟ้าจากความเป็นนก ซึ่งมันก็จะต่างจากสัตว์หิมพานต์ประเภทนกอื่น ๆ ที่เรามักจะนึกถึงความสูงส่งหรือสวรรค์อะไรแบบนั้นไปเลย
และประเด็นที่ว่าบางตำราว่าเป็นไก่เนี่ย ในบทความเขาได้ให้ความเห็นเพิ่มไหมครับว่ามันต่างจากนกยังไงในแง่ความหมาย
เออบทความเขาก็ตั้งข้อสังเกตไว้น่าสนใจนะคะว่า การตีความว่าเป็นไก่เนี่ยอาจจะยิ่งเน้นความเชื่อมโยงกับพื้นดินมากขึ้น
อือฮึ
ทำให้ภาพลักษณ์มันดูแบบติดดินแล้วก็ดุดันกว่า การเป็นนกที่อาจจะดูสง่างามกว่านะคะ
เข้าใจครับ
แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นนกหรือไก่ จุดร่วมก็คือส่วนล่างเป็นสัตว์ปีก ซึ่งก็นำไปสู่ความสามารถพิเศษของมัน
นั่นก็คือการบินที่บทความย้ำว่าเร็วมากใช่ไหมครับ เร็วเหมือนลมพายุเลย
ใช่ค่ะเร็วมากจริง
แถมยังเป็นนักล่าที่ดุร้ายมากด้วย ในข้อมูลบอกว่าล่าสัตว์ใหญ่ได้สบายๆเลย ทั้งกวางม้า
ๆ ค่ะค่ะ
หรือบางทีก็มีเรื่องเล่าว่าล่ามนุษย์ด้วยซ้ำไป ซึ่งอันนี้ก็สอดคล้องกับท่อนบนที่เป็นยักษ์นะครับ ที่น่าจะกินเนื้อเป็นหลัก
ถูกต้องเลยค่ะ ความเร็วสูงนี่อาจจะเป็นที่มาของอีกชื่อหนึ่งนะคะ อสุรวายุภักษ์
อ๋อ อสุรวายุภักษ์
ค่ะ ที่อาจจะแปลทำนองว่า อสูรผู้กินลมเป็นอาหาร หรือว่าเคลื่อนไหวเร็วเหมือนลม อะไรทำนองนั้น
ครับ
ซึ่งบทความเขาก็วิเคราะห์ต่อนะคะว่า ภาพลักษณ์นักล่าที่ทรงพลังแล้วก็น่ากลัวแบบนี้เนี่ย อาจจะสะท้อนความรู้สึกเความหวาดเกรงต่อพลังอำนาจที่ควบคุมไม่ได้ในธรรมชาติ
อืม
หรืออาจจะเป็นสัญลักษณ์แทนอำนาจของผู้ปกครองที่น่าเกรงขามก็ได้เหมือนกัน คือมันไม่ใช่แค่สัตว์ประหลาดในนิทานเฉยๆนะคะ มันมีนัยยะที่ลึกกว่านั้น
แสดงว่ามันไม่ได้มีอยู่แค่ในตำนานหรือเรื่องเล่าอย่างเดียว
ใช่เลยค่ะ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลย เราจะเห็นอสูรปักษาปรากฏตัวในบริบททางวัฒนธรรมไทยอยู่เรื่อยๆนะคะ บทความชี้ไปที่ อย่างเช่น งานจิตรกรรมฝาผนังตามวัดต่างๆ
ครับผม
รวมถึงในงานวรรณคดีหลายเรื่องด้วย แต่ที่ชัดเจนมากๆ แล้วก็แสดงถึงความสำคัญในเชิงสัญลักษณ์จริง ๆ ก็คือ การปรากฏตัวในขบวนพยุยาตราทางชลมา
อ๋อ ในขบวนเรือพระราชพิธี
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นพระราชพิธีทางน้ำที่สำคัญยิ่งใหญ่มาตั้งแต่โบราณเลยนะคะ มีการสร้างเรือพระที่นั่งชื่อเรืออสุรวายุภักษ์ที่ตรงหัวเรือทำเป็นรูปอสูรปักษานี่เลยค่ะ
โห การที่ถูกเลือกให้เป็นสัญลักษณ์บนเรือพระที่นั่งในพระราชพิธีสำคัญขนาดนั้น แสดงว่าต้องมีความหมายพิเศษมากๆ แน่ ๆ เลยครับ บทความได้วิเคราะห์เรื่องนี้ไว้ไหมครับ
มีค่ะ บทความให้ทัศนะว่าการเลือกอสูรปักษามาเป็นสัญลักษณ์บนเรือเนี่ยอาจจะสื่อถึงการแสดงพระราชอำนาจที่น่าเกรงขาม
ครับ
หรืออาจจะมองในแง่ของการให้ความคุ้มครอง ปกป้อง เหมือนเป็นผู้พิทักษ์ที่ทรงพลังก็ได้
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
ค่ะ คือเป็นการนำเอาความน่ากลัวในตำนาน มาปรับใช้ในเชิงสัญลักษณ์ทางอำนาจแล้วก็การปกป้องนะคะ
ครับผม นอกจากชื่ออสูรผักษากับอสุรวายุภักษ์แล้ว เหมือนจะมีชื่ออื่นอีกใช่ไหมครับ
มีค่ะ บางทีก็เรียกว่า อสูรปักษี
อสุรปักษี
ค่ะ ซึ่งความหมายก็ใกล้เคียงกันเลย คืออสูรผู้เป็นนกนั่นแหละค่ะ บทความก็ตั้งข้อสังเกตว่า ชื่อเรียกที่ต่างกันอาจจะมาจากต่างยุคสมัย หรือว่าต่างสำนักคิดกันไป แต่โดยรวมแล้วก็คือสัตว์ชนิดเดียวกันนี่แหละค่ะ
เข้าใจชัดเจนเลยครับ ถ้าอย่างนั้นสรุปจากข้อมูลที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย อสูรภักษาก็คือสัตว์ในจินตนาการจากป่าหิมพานต์ที่มีลักษณะผสมที่เอ่อทรงพลังมากระหว่างอสูรกับปักษี
ค่ะ
มีความสามารถบินได้เร็วมาก เป็นนักล่าที่ดุร้ายน่าเกรงขาม แล้วที่สำคัญคือไม่ได้เป็นแค่สัตว์ในตำนานเฉยๆ แต่ยังปรากฏอยู่ในศิลปะวัฒนธรรมไทยด้วย โดยเฉพาะในฐานะสัญลักษณ์บนเรือพระที่นั่งในขบวนพยุยาตราทางชลมารคด้วย
ใช่เลยค่ะ ครบถ้วนเลย แล้วก็มีประเด็นที่น่าคิดต่อนะคะ ซึ่งบทความนี้เขาก็ทิ้งท้ายไว้น่าสนใจเหมือนกัน
ครับ
คือภาพลักษณ์ของอสูรปักษาที่รวมเอาความดุร้ายน่าสะพรึงแบบอสูรเข้ากับการโบยบินที่รวดเร็ว แล้วก็ดูเหมือนอิสระของปักษีเนี่ยค่ะ มันสะท้อนมุมมองหรือความเข้าใจของคนโบราณเกี่ยวกับธรรมชาติของอำนาจ หรือพลังงานที่อยู่เหนือการควบคุมในดินแดนลี้ลับอย่างป่าหิมพานต์ได้ยังไงบ้าง
อืม น่าคิดครับ
ค่ะ การผสมผสานสิ่งที่ดูเหมือนจะขัดแย้งกันแบบนี้อาจจะบอกอะไรเราเกี่ยวกับวิธีที่ผู้คนในอดีตใช้จินตนาการเพื่อทำความเข้าใจโลกที่ซับซ้อนรอบตัวพวกเขาก็เป็นได้นะคะ